ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆครับผมพี่ๆด้วยน้องๆทุกท่านด้วยครับผม ก็ วันนี้มาดูกันแค่นี้นะครับผมอันนี้เป็นไม้ที่ แล้งน้ำนะอันนี้ยังไม่ได้ขายหรอกอันนี้เป็นไม้ที่ผมเสียบแบบผาริมเป็นไม้ที่กิ่งเล็กที่ผมทำให้ดูอันนี้นั่งแท่น <laughs> อันนี้ผาริม ก็จะมีความสวยงามนะก็มีความสวยงามในดอกของเขา เป็นเอกลักษณ์ของเขาเฉพาะตัว ผมก็ชอบทำไม้ที่ยากๆหน่อยนะถ้าไม้ง่ายๆทำแล้วไม่ได้ขาย อันนี้ไม่สมบูรณ์ทั้งนั้นนะมาถ่ายดูเฉยๆนะก็พยายามจะทำแล้วก็อันนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์ครับผมขายไม่ได้ไม้แบบนี้ไม่ได้ขายเอามาถ่ายเฉยๆว่าไม้ดอกแบบนี้นะ เผื่อเราชอบ ก็อันนี้ได้โอเค นะเผื่อชอบตัวนี้ได้นะ ตัวนี้ก็ ตัวนี้แหละนะอันนี้ไม่ได้ขายนะต้นนี้เพราะว่าเป็นต้นแม่พันธุ์ต้องเอาไว้เสียบกับต้นใหม่ด้วย อันนี้เอาต้นนี้ไปทำพันธุ์ก็ได้อันนี้สวยนะอันนี้โกลเด้นชิคาด้าเสียบสองกิ่งนะ มีสองกิ่งเห็นไหมมีสองกิ่งนะโกลเด้นชิคาด้า อันนี้ไม้ใหม่นะกิ่งอ่อนอ่อนไหวอยู่ อ่อนไหวอยู่ แต่ว่าอนาคตสวยแน่ชิคาด้าต้นนี้เพราะว่าเสียบกับต้นที่ญี่ปุ่นที่สวยเอาไว้ให้ ก็ลองจับจองได้นะคู่นี้อาจจะแพงหน่อย ก็แพงนะแพงอันนี้มัน320 บาทคู่นี้นะ แต่ว่าเราก็ได้สิ่งที่สวยนะสิ่งที่ดีไปก็คุ้มนะ320 บาทเนี่ย คืออันนี้ผมรวมทุกอย่างนะรวมค่าส่งทุกอย่างเลยเบ็ดเสร็จทุกอย่างก็320 บาท อันนี้ไม้โดนแดดเผาลักษณะแบบนี้นะ ไม้ตอญี่ปุ่นผม อันนี้ผมก็ยาวไปก็มีหลายท่านรับไปไม้ยาวเราไปดึงกิ่งโน้มโอเคอันนี้ทำให้ดูเล่นๆนะเราอาจจะไปทำกิ่งโน้มอย่างนี้นะเอาไว้ดูเล่นก็ตามแต่ หากเราจะไปเสียบนะโอเคก็เสียบได้นะก็ได้เห็นไหมเอามาเสียบก็เราจะได้ไม้ที่สวยแบบนี้ก็ช่วงนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับช่วงนี้ไม่มีจำหน่ายก็รออีกประมาณ2 เดือนถึงโตได้ครับผม ก็มีตัวนี้แหละไม่รู้มีท่านไหนเข้ามาดูหรือยัง10 ต้นนะ250 บาทรวมส่งอันนี้ เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์เราต้องเอาไปเลี้ยงเพื่อเสียบนะหรือเราจะไปเลี้ยงดูดอกก็ไม่รู้ว่าดอกจะสวยหรือไม่สวยนะอันนี้ไม่รู้ไม่เห็นดอก ก็ผมอาจจะมาได้ช้านะเพราะผมไปทำงานนะครับผมกว่าจะเลิกงานมาก็มืดค่ำแล้วก็ มาดูแลชวนชมด้วยแล้วก็มารดน้ำชมนิดหน่อยแล้วก็บางต้นรดบางต้นแล้วก็ต้องมาทำกับข้าวแล้วก็ทำงานบ้านด้วยครับผมก็ทำให้ช้าในการทำงานก็ขอโทษด้วยครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อด้วยอยู่ที่ภูเก็ตนะครับผมขอบคุณพ่อแล้วก็ขอบคุณอีกท่านหนึ่งที่หนองคายนะครับผมเป็นท่านผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณท่านมากครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาช่วยเหลือในการรับไม้ไปเลี้ยงขอบคุณผมก็มีงานไม่มากนะครับผมก็ผมไปทำงานด้วยผมก็ทำเท่าที่ตัวเองทำไหวนะทำเท่าที่ทำได้เพราะว่าผมต้องทำงานด้วย ผมยังไม่มีแหล่งน้ำที่จะทำเป็นสวนแบบ แบบเป็นสวนจริงๆนะเหมือนกับพัดอื่นก็มีแค่นี้ก็มาทำให้ดูก็ แบบต้นเล็กก็เราเสียบได้ไหมอันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าต้นเล็กที่เรามีที่บ้านเราก็สามารถมานั่งแท่นได้หากท่านใดยังนั่งแท่นไม่ติดมีปัญหาอะไรก็ถามทางไลน์ได้ครับผมหรือจะโทรมาจะชัดเจนครับผมจะได้คุยกันง่ายหน่อยจะสะดวกเพราะผมจะพิมพ์ยากหน่อยโทรศัพท์ผมไม่ค่อยดี เป็นโทรศัพท์ที่เก่าแล้วครับผมอาจจะค่อนข้าง คุยยากหน่อย อาจจะโทรยังง่าย การพิมพ์ยากหน่อย แล้วก็หากท่านไหนต้องการจะเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ชมที่เรามีอยู่แล้วเราต้องการอยากได้ดอกสวยๆแบบนี้เราต้องการให้ เพิ่ม mixture เข้าไปเพิ่มความสีสันเข้าไปหรือเราต้องการสร้างสายพันธุ์ตัวใหม่เราอยากมีสายพันธุ์ของตัวเองถามมาได้ครับผมยินดีทุกคำถาม หรือเราเขี่ยเกสรอันนี้คือขั้นสูงสุดนะการเขี่ยเกสรการผสมพันธุ์เกสร ไม่ติด ถามได้ว่าติดฝักแล้วเราดูแลยังไงนะ อันนี้ผมเขี่ยติดแล้วก็ไก่เนี่ยจะว่าชอบจิกนะชอบจิกฝักทิ้งหมดเขานึกว่าเป็นตัวหนอนมั้งจิกแล้วก็ทิ้งไปแต่เราเขี่ยเกสรแล้วเราต้องให้น้ำด้วยนะให้น้ำทุกวันเลยนะไม่ให้น้ำมัน เราต้องเลี้ยงฝักเขาเรียกว่าการเลี้ยงฝักนะเดี๋ยววันหลังจะมาพูดคุยให้เข้าใจวันเสาร์ก็แล้วกันก็คืนนี้ก็มาเท่านี้นะครับผมอันนี้เป็นไม้ที่ยังไม่ได้ขายคุณนาถามานะเป็นไม้ไม่สมบูรณ์แต่ว่าผมมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างอันนี้เป็นไม้ตัวนี้ นะ แต่ว่าชื่อนี่ผมจำไม่ได้นะอันนี้ผมซื้อสายพันธุ์เข้ามาดัดแปลงนะอันนี้พูดตรงๆนะตัวนี้ผมซื้อสายพันธุ์เข้ามา แล้วก็ผมก็มาดัดแปลงให้เป็นตัวนี้ เราดูความแตกต่างมีความแตกต่างใช่ไหม จากตัวนี้ผมก็เอามาอันนี้คือการดัดแปลงสายพันธุ์ก็ให้คงมีเอกลักษณ์ของเขาแต่ว่า เปลี่ยนสีสันเข้าไปกันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการ แก้ไขหรือยังไง เป็นการ สร้างสายพันธุ์ นะจากสายพันธุ์ตัวเดิมเราเพิ่ม อีกแบบหนึ่งเข้าไปอันนี้ง่ายเองวิธีทำง่ายมากไม่ได้ยากเลยเรื่องของการสร้างสายพันธุ์ตัวใหม่เลยโอเคก็จะเป็นดอกซ้อนหรือชั้นเดียวแต่ตอนนี้ผมเน้นที่จะทำชั้นเดียวมากกว่าดอกซ้อนนะพยายามจะสร้างสายพันธุ์ตัวเดียว ได้ยินไหมเสียงฟ้าร้องถ้าคืนนี้ฝนตกแหมมีเฮเลยมีเฮเลยเชิญชมผมจะได้งามๆและกิ่งเรานี่จะโตพอได้รับออกซิเจนจากน้ำฝนแล้วผมก็จะมีชมขายทุกวันทุกวัน ดีใจมากครับผมมีแรงน้ำนี่ผมเราจากงานแล้ว เนี่ยชุดทำงานผม ขาดหมดแล้ว อันนี้เดี๋ยวทุเรียนนะผมใส่แบบนี้มีชุดทำงานนะอันนี้กางเกงใส่ไปทำงานทุกวันมีสองตัวตัวนี้ขาดแล้ว <laughs> ออกใหม่แล้ว ขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณก็อย่าว่าน่าเกลียดอย่าว่าทุเรศอะไรนะก็ นี่คือกางเกงใส่ทำงานจริงๆทุกวันใส่ชุดนี้ไปทำงานขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมอ้าวโทรศัพท์จะไปแล้วขอบคุณครับผมสวัสดีครับ